สวัสดีครับผู้ชมที่ตามนะครับและก็เพื่อนๆกลุ่มสมาชิกครับดูลายมือฟรีโหราศาสตร์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ขออนุญาตนะครับเป็นการตอบ ลายมือเป็นรูปแบบคลิปวิดีโอนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีการพิมพ์แต่อย่างใดนะครับถ้าเป็นการเกิดตอบแบบคอมเมนต์แบบเป็นการพิมพ์เนี่ยเหมือนว่ามันจะมีความยาวเพราะผมเป็นคนค่อนข้างที่อธิบายเยอะนั่นเองนะครับ เอาละครับฉะนั้นนะครับได้ลายมือแล้วนะครับลายมือนี้ส่งมาแล้วเก้าชั่วโมงนะครับซึ่งตอนนี้นะตอนนี้คอมเมนต์ก็ยังไม่มีนะทีนี้ก็จะไปตอบฉะนั้นไปดูที่คำถามมาก่อนนะครับ เขาเขียนว่าขอรบกวนอาจารย์นะครับขอรบกวนสอบถามอาจารย์นะ เรื่องชีวิตของเขาหน่อยนะครับว่าขอรบกวนสอบถามท่านอาจารย์เรื่องดวงชีวิตผมอีกทีครับอีกทีเนี่ยแสดงว่าเหมือนว่า เขาจะมีเขาจะเคยถามนะครับซึ่งผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้ตรวจสอบทุกวันนะต้องต้องพูดแบบนี้ครับ เขาว่าชีวิตช่วงนี้แย่มากนะครับมีแววที่จะชะตาจะดีขึ้นบ้างหรือเปล่านะครับเอ่อหรือนะครับเอ่อหรือเปล่าเขาถามว่าเอาเป็นว่า ความหมายก็คือเหมือนว่าเขาเคยส่งลายมือมาแล้วนะครับหนึ่งครั้งนะแล้วก็ถามว่าเออเหมือนว่าได้ได้คำตอบอาจจะไม่เป๊ะๆเท่าไหร่นะต้องพูดแบบนี้นะครับอาจจะไม่เป๊ะนี่ไม่ที่ว่าอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่พูดแบบนี้ดีกว่านะนะครับซึ่งเขาก็นะครับก็ถามมาแบบนี้ว่าชีวิตของเขาแย่จริงๆนะครับแต่ว่า มีแววที่จะดีขึ้นหรือเปล่านะต้อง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  ต้องอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นไปที่ลายมือได้เลยครับถ้างั้นนะครับดูนะครับ ถ้าเกิดเอาแบบพูดแบบไม่ได้นะ เอาเป็นว่าพูดแบบเอาแบบไม่เอาใจดีกว่านะครับพูดแบบนี้ดีกว่านะนะครับเพราะว่าการผมดูเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูเป็นเชิงเอาใจ แต่ก็ไม่ได้เชิงเป็นแบบคำว่าพูดให้เราเราเสียใจนะครับแต่เราจะพูดอยู่ในหลักความเป็นจริงย้ำนะครับเราจะพูดในหลักความเป็นจริงฉะนั้นถ้าเกิด เราศึกษาเรื่องของลายมือจริงๆนะเอาแบบจริงๆเลยนะครับจริงๆลายมือเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะอย่างเส้นนี้ครับเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นเส้นชีวิตนะครับอันนี้เป็นเส้นความคิดหรือเส้นสมองอันนี้เป็นเส้นใจเป็นเส้นเรื่องของอารมณ์เรื่องของจิตใจเรานะ ไอ้สามเส้นนี้นะครับตามที่สมัยก่อนที่ผมเป็นหมอดูนะตอนที่จะเริ่มดูเนี่ยนะครับผมตั้งชื่อช่องว่าลายมือกับชีวิตด้วยซ้ำนะครับทีแรกเพราะนะใช้คำว่าทีนี้ด้วยการพิสูจน์แล้วดีกว่านะครับฉะนั้นสิ่งที่เจ้าของมือเขาต้องต้องเข้าใจนะครับเออก็คือในเรื่องของกัมมุนาวัตติโลโกนะอันนี้คือศัพท์ของผู้แองคือน่าจะเป็นคำบาลีอยู่นะกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรมนั่นเองครับ ใครก็ตามนะครับจะมีกรรมดีกรรมชั่ว ทำดีแล้วไม่ค่อยได้ดีนะครับ มันจะบอกถึงลายมือนี่แหละนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับทำดีไม่ค่อยดียกตัวอย่างนะครับอย่างลายมือที่เห็นเนี่ยครับแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นลายมือที่ค่อนข้างที่จะกรรมเยอะนะครับกรรมเนี่ยต้องต้องฟังให้ดีนะกรรมมีสองแบบกรรมดีกับกรรมไม่ดีนะ ฉะนั้นณตอนนี้บอกว่าเอ้าอาจารย์ผมเกิดมาผมก็ทำดีตลอดนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดเส้นที่มันไม่มีเส้นมือสวยๆนะครับเขาเรียกว่าวาสนาไม่ดีนะครับเพราะวาสนาไม่ดีหมายถึงว่ากรรมเก่าที่เราทำมามันไม่ดีฉะนั้นเมื่อเราทำดีในตอนนี้มันอาจจะไม่เห็นผลในตอนนี้เพราะมันต้องไปหักล้างกับกรรมเก่าที่เราทำฉะนั้นในส่วนเรื่องของกรรมนะครับเรื่องของการทำดีนะครับการทำดีกับกรรมเก่าที่มันมากเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันก็เลยกล่าวว่าเอ้าไอ้ส่วนส่งผลส่งผลที่เสียเนี่ยคือแรงเกินไปเนี่ยเวลาเสียเงินทำไมมันเสียมากจังเวลาได้มาทำไมได้น้อยจังทั้งที่เราตัดทำเราทำดีทุกอย่างไปวัดไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติดีทุกอย่างมันมีเหรอไอ้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับฉะนั้นนี่แหละครับอันนี้ถึงกำลังจะบอกว่านะกรรมมุนาวัตติโลโกจากลายมือนี่เขาเขียนอะไรไปบ้างข้อแรกครับไปที่ลายมือได้เลยนะ เส้นนี้เขาบอกว่าเส้นใจครับเนี่ยเส้นใจฉะนั้นคนที่จะเข้าใจมากที่สุดก็คือตัวคุณนั่นแหละนะครับคือเจ้าของลายมือนั่นอันนี้เส้นใจเนี่ยขาดแบบนี้ครับเนี่ยขาดแบบนี้ เขาเรียกว่าเส้นนี้มันมีหลายความหมายครับความหมายแรกรักร้าวครับนะรักร้าวหมายถึงว่าความรักของคุณจะไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะคำว่าร้าวในที่นี้ทีนี้เราจะแบบว่าเฮ้ยแสดงว่าเขาได้ไม่ได้เมียดีสิเมียเขาไม่ดีสิไม่ใช่ความหมายแบบนั้นนะครับคำว่ารักร้าวบางทีมันอยู่ที่ว่าที่มันร้าวอ่ะเพราะอะไร เพราะเราหรือเปล่านะครับฉะนั้นเส้นนี้รักร้าว อาจจะเกิดจากเจ้าของลายมือก็ได้ครับเขาขีดเขียนฉะนั้นลายมือนะครับมันก็เลยเป็นเส้นที่ได้ขีดเขียนเป็นอุปนิสัยของเราครับคืออารมณ์หรือนิสัยของเรานะเขาเขียนว่าลายมือคุณที่มันรักร้าวได้เพราะคุณเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเรื่องของความรักก็ได้ครับหรือบางทีเราทำอะไรก็ตามครับเส้นนี้มันขาดเนี่ยมันบอกถึงความรับผิดชอบของเราด้วยอยากทำเราก็ทำนะไม่อยากทำเราก็ทิ้งนะครับนี่แหละครับเส้นนี้แหละนะครับมันบอกถึงตรงนี้ผมกล้าพูดเลยว่าเส้นแบบนี้นะครับขาดขาดแบบนี้อารมณ์จิตใจของคุณต่างหากนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของความมั่นคงนะครับบางทีถ้าอาจจะชอบผู้หญิงคนหนึ่งนะแต่ไม่ได้อยู่ผู้หญิงคนนี้นะก็เลยไม่ค่อยมีกระจิตกระใจที่จะทำนะครับฉะนั้นเส้นนี้เส้นเดียวมันบอกถึงเรื่องของคำว่าอารมณ์นะครับใช้ว่าอารมณ์นะนะครับเรื่องของคำว่าอารมณ์นะอยู่ที่ตัวเราล้วนๆครับดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวคือเส้นนี้แหละนะครับฉะนั้นต้องบอกว่าเขาเขียนนะครับให้เรานะใช้เขียนให้เราเนี่ยที่นะครับรูปแบบของคำว่าเส้นใจมีปัญหา ถ้าเกิดเส้นใจนะครับต้องบอกว่าเส้นใจถ้าเกิดเขาดีๆเนี่ยนะครับแปลว่าคุณภาพเนี่ยเขานะครับเขาจะต้องขึ้นไปหานิ้วชี้ให้ได้ครับเนี่ยขึ้นแบบเป็นเรือหงส์ขึ้นไปแบบนี้ครับอันนี้เขาเรียกว่าเส้นใจที่มั่นคงนะครับมีความกตัญญูมีเรื่องของความรักต่างๆเข้ามาด้วยนะครับฉะนั้นลายมือนี้ก็เลยบอกว่าอ้าวเมื่อเขาเขียนแบบนี้แสดงว่าเราเอาแต่ใจตัวเองนั่นเองครับเหมือนที่คำถามของเขาพูดว่านะครับเมื่อเจอปัญหาแล้วเนี่ยนะครับเมื่อไหร่มันจะหลุดสักทีเมื่อไหร่จะมันจะกลายเป็นเมื่อไหร่ครับนะเข้าใจนะครับฉะนั้นลายมือนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นคิดเรื่องของอ่าความดีนะครับกรรมดีคำชั่วก่อนดีกว่านะครับลายมือนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องของกรรมเนี่ยกรรมชั่วเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ว่าเราเราทำนะครับแล้วกรรมเก่าเนี่ยถ้ามองดูจากรูปแล้วนี่ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับดีสามสิบฉะนั้นถ้าหากเราบางทีไม่ได้เขาว่าเกิดมาชาตินี้ไม่ได้ไปสร้างกรรมใหม่ที่ดีขึ้นอีกนะครับนะมันก็จะเป็นเจ็ดสิบต่อสามสิบอยู่เนี้ยไม่ค่อยดีแน่ๆนะครับเพราะลายมือบอกว่ามันอยู่ในกลุ่มของที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโอเคนะครับในส่วนนี้นะนะครับให้กำลังใจในส่วนนี้ถือว่าโดยรวมเส้นนี้ถ้าเกิดเราจะเอาตามแบบนะครับที่เขาเขียนมาเขาเขียนบทละครให้คุณบอกว่าคุณเป็นคนที่เอาใจใจตัวเองอยากทำก็ทำนะครับ ไม่มีความรับผิดชอบอะไร เวลาอยากทำอยากทำมากๆอยากเลิกอยากเลิกให้ไหวนี่คือข้อเสียฉะนั้นเมื่อมันเป็นแบบนี้นะครับเมื่อบทละครเขาเขียนแบบนี้ว่าให้เราตามไปเราจะไปเล่นตามบททั้งหมดนะครับเราก็เออปรับ character หน่อยเมื่อเขาเขียนว่าเราเอาใจใจตัวเองเอาโอเคละนะครับนะครับคนเรานะครับแก้ไขในเรื่องของลายมือไม่ได้นะครับแต่มันแก้ไขพฤติกรรมได้ก็คือแก้ไขพฤติกรรมหมายถึงว่าเออถ้าอาจารย์พูดแบบนี้เราก็กลับไปนะโอเคละนะครับเรื่องของการตั้งใจเป้าหมายทำดีละนะครับมันจะได้ก็คือได้มันไม่ได้ก็ช่างมันขอให้ทำดีฉะนั้นถ้าเกิดเราตั้งมั่นอยู่แบบนี้ต่างหากครับที่จะดีนะฉะนั้นเมื่อถามว่าถ้าเกิดอารมณ์ของเขากำลังจะตั้งมั่นกำลังจะดีอ่ะมันมีไหมนะครับฉะนั้นกลับไปดูที่ชื่อเขาครับนะครับผมว่าเขาเขียนชื่อของเขาเนี่ยนายสิ้นหวังพลังแห่งศรัทธาเนี่ยนะครับผมคิดว่าหนึ่งนะครับในเรื่องของลายมือหรือดวงเขาผมว่าเขากำลังจะมาแล้วนะครับดูจากเส้นไหนครับดูจากเส้นนี้ครับ นี่ เส้นพลังแห่งศรัทธาเนี่ยคือเส้นนี้ครับเนี่ยเส้นนี้ครับเนี่ยเส้นพฤหัสนั่นเองครับ เส้นที่มันขึ้นจากเส้นชีวิตขึ้นไปต่อเป็นเส้นพฤหัสเขาเรียกว่าเป็นเส้นนะครับหลายความหมายหนึ่งจะบอกว่าเป็นเป้าหมายก็ได้ทะเยอทะยานก็ได้หรือกำลังศรัทธาก็ได้นะครับนะเข้าใจนะนะครับนี่คือในส่วนที่เส้นนี้กลายเป็นเส้นดี แต่เขาไม่ได้บอกว่าจะเกิดโชคหรือไม่โชคนะครับเส้นนี้บอกว่าเป็นเส้นแค่ว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นเป็นคนที่ตั้งใจนะครับในเรื่องของการคิดจะทำดีนะครับแต่ที่นี้มาดูเส้นที่สองครับเมื่อกี้บอกว่าเส้นนี้เรื่องของใจอาจจะเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองอยากจะทำก็ทำอยากจะได้เวลาอยากจะได้ความทำลงทุนไปทำได้แค่ห้าวันสิบวันก็อยากเห็นผลเนี่ยนะครับอันนี้มันจะยากล่ะนะใช้คำว่าฉะนั้นเราต้องใช้เหตุและผลต่อมาครับเส้นนี้คือเส้นสมอง ถ้าเกิดดูจากเส้นสมองนะครับเส้นสมองสั้นๆแบบนี้นะครับถือว่าเป็นเส้นสมองที่ไม่ได้คิดเรื่องของการวางแผนอะไรเลย คิดคืนนี้ทำพรุ่งนี้เช้านะครับเนี่ย ไม่ได้วางแผนนานนะใช้ว่าไม่ได้วางแผนถ้าเกิดจะทำธุรกิจใหญ่หรืออะไรก็ตามนะครับจุดที่จะพลาด มากที่สุดนะใช้ว่ามากเลยนะครับเพราะเส้นสมองมันสั้น เห็นอะไร ตามที่เชื่อในสายตานะครับอันนี้จะจะทำทันทีมีคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาได้เงินเยอะนะเว้ยไปทำไอ้นั่นนี่สิไปลงทะเบียนนั่นนั่นสิไปนะครับไปนะแบบนี้ครับเพราะไม่ได้คิดนาน นะไม่ได้คิดนานฉะนั้นถ้าเกิดเส้นจะสมบูรณ์เส้นนี้ก็จะต้องโค้งลงมาแบบนี้ครับนะเส้นมันตามลายมือของเขามันสั้นอยู่แค่นี้นะครับจริงๆเขาต้องลงโค้งมาหาฝ่ามือยาวๆหน่อยนะครับเส้นความคิดต้องมีความยาวกว่านี้ครับนะโอเคนะครับนี่คือในส่วนของลายมือนี้กลายเป็นว่าเส้นใจก็ไวใจไวคิดไวเอาละครับ ทีนี้ต่อมามาดูเส้นชีวิตต่อครับเส้นชีวิตเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเกิดอยู่ตรงนี้ในตำแหน่งเส้นชีวิตเกิดอยู่ใต้นิ้วชี้แบบนี้ก็ ออกแนวทางที่ชีวิตอยู่กับงานโอเคแล้วครับเรื่องของความขยันคงไม่ไม่แพ้ใครละนะครับเส้นนี้บอกถึงเรื่องของความขยันด้วยนะครับชีวิตอยู่กับงานแต่ เส้นชีวิตเกิดขาดเช่นกันครับขาดตรงนี้นะนะครับฉะนั้นเส้นชีวิตขาดมันบอกถึงอะไรมันบอกถึงการขยับเขยื้อนนะครับพูดง่ายๆคือเรื่องของอารมณ์บุคลิกเรานะครับมันจะเปลี่ยนยกตัวอย่างถ้าเกิดทำงานอยู่บริษัทนี้นะครับแล้วเรามาคิดดูแล้วเฮ้ยเงินไม่มีโอไม่มีโน่นนี่นั่นนะครับลายมือนี้จะเปลี่ยนทันทีแล้วซึ่งมีแล้วความคิดนี่ไวนะครับพอคิดจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนทันทีฉะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลายมือนี้เขาเขียนให้เราเป็นแค่บอกว่าใจไวคิดไวบุคลิกไวก็คือ คิดไวทำไวก็เปลี่ยนแปลงไวมากนั่นเองพอกำลังจะสำเร็จหน่อยเราก็เปลี่ยนสำเร็จหน่อยเราก็เปลี่ยน นะเพราะเวลาเราเจอปัญหามันก็จะดิ้นนะครับมันก็จะดิ้นมันพยายามจะดิ้นรนหาจุดที่มันง่าย ฉะนั้นเมื่อหาจุดที่มันง่ายเรามาดูจากเส้นวาสนาครับเส้นวาสนาโดยรวมนะครับถามว่ามีไหมนะครับก็ล่องนี้แหละครับแต่วาสนาแบบนี้นะครับถือว่าไม่ได้คุณภาพนะครับถ้าเกิดดูดีๆเส้นวาสนาเส้นนี้ขึ้นจากตรงนี้ครับขึ้นจากกลางฝ่ามือขึ้นไปทะลุตรงนี้นะครับขึ้นจากตรงนี้แล้วน้ำหนักของเส้นวาสนาเนี่ยมันมันไม่มันไม่ยาวมันไม่เข้มนะครับเหมือนว่าเส้นวาสนาที่มันพุ่งขึ้นไปมันไปเจอเส้นใจที่วิ่งตัดขวางแบบนี้นะครับอารมณ์จิตใจเราทำลายวาสนาเราเองก็มีนะก็เลยกล่าวว่าเอ้าวาสนาแบบนี้ก็เหน็ดเหนื่อยสินั่นเองนะครับวาสนาเกิดจากหลุมลำบากครับราบลำบากก็เลยว่าเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์นะครับทีนี้นะเข้าใจนะในส่วนนี้นะครับฉะนั้นสำคัญลายมือซ้ายเนี่ยนะครับมือนี้สำคัญมากๆคือเรื่องของอารมณ์ส่วนตัวมือซ้ายถ้าเกิดเมทริกเราใช้ที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ส่วนตัวของเขาเองนะจะดีชั่วอยู่ที่ตัวสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวจะพลาดหรือจะดีอยู่ที่ตัวเขาเองล้วนๆนะครับนะเข้าใจนะครับแต่ถามว่าผมไม่มีโชคเลยอาจารย์ตอบได้เลยครับว่าในมือนี้ไม่มีโชคครับเพราะเส้นวาสนาขาดขาดสั้นๆวาสนาที่เกิดจากหลุมลำบากแบบนี้เขาบอกว่าเหงื่อออกถึงได้ตังค์ฉะนั้นนะครับเราก็ควรที่ขยันนะครับ แต่ทีนี้นะครับด้วยด้วยนะครับช่วงนะครับทีนี้นะครับด้วยช่วงนะ ถ้าเกิดเมทริกเขาเราจะมีแถมให้หน่อยก็คือในส่วนเรื่องของคำว่าอายุนะครับ ช่วงอายุของเขาเนี่ยนะครับดูจากลายมือเนี่ยดูจากเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะนะครับ ช่วงอายุของเขาตอนนี้เขาอายุ สี่สิบเจ็ด ย่าง สี่สิบแปด นะครับ ตรงนี้นะนี่ครับย่าง สี่สิบเจ็ด ย่าง สี่สิบแปด เนี่ยนะครับนี่คืออายุของเขานะทีนี้ไปดูที่ช่วงของลายมือครับลายมือเนี้ยจริงๆนะครับถ้าเกิด สี่สิบเจ็ด ย่าง สี่สิบแปด ดูจากมือถ้าเกิดวัดมือนะครับถ้าเกิดวัดมือนะนะครับช่วงอายุ ยี่สิบแปด อยู่ประมาณกลางๆนี่แหละครับฉะนั้นไอ้ส่วนที่มันเป็นผงกเนี่ยตรงนี้มันอยู่ประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ฉะนั้นดวงนี้นะครับดวงนี้ต้องบอกว่าขาลงของดวงนี้มันลงมาตั้งแต่ สี่สิบ แล้วครับเนี่ย สี่สิบถึงสี่สิบสาม ไม่ค่อยดีละนะครับฉะนั้นเอาแล้ว สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด ก็มาเยอะแล้วนะนะครับจริงๆครับว่ามันมีเหตุมันมีเหตุผลพวงมาตั้งแต่ตรงนี้ฉะนั้นลายมือนี้เจอที่เขาเจอปัญหาเนี่ยเจอช่วง สี่สิบสาม นะครับ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เนี่ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะผมแค่กะนะเพราะมันไม่รู้ละเอียดนะครับพอมาถึงช่วง สี่สิบเจ็ด จริงๆใน สี่สิบเจ็ด มันไม่มีอะไรหรอกครับไม่มีเรื่องของโชคลาภอะไรมันไม่มีนะครับเรื่องของเป็นเครื่องหมายโชคดีมันก็ไม่มีแต่มันกำลังจะไปแนวโล่งๆนะครับกำลังจะไปแนวโล่งๆของมันนะเข้าใจนะครับนี่คือตรงนี้ก่อนนะพูดตรงนี้ก่อนนะครับไปดูที่มือขวาควบคู่ครับฉะนั้นในมือขวาเช่นกันครับฉะนั้นลายมือนี้นะครับดูนะเส้นในมือขวาเกิดเรื่องของโชคลาภเรื่องอะไรไม่มีเส้นลายมือตรงนี้ด้านขวากลายเป็นลายมือขาดแท้เลยนะครับเป็นลายมือขาดเส้นใจขาดเส้นสมองขาดวกกันไปวกกันมาแบบนี้ครับก็เหมือนสไตล์คล้ายกับมือซ้ายนะครับกลับมาที่ด้านนี้ครับด้านนี้เช่นกันครับด้านนี้เช่นกันเส้นนะครับ เส้นวาสนามาหยุดอยู่ที่ใต้เส้นความคิดหรือเส้นใจด้วยนะครับอยู่ตรงนี้เอาดื้อๆนะครับกลายว่าเอ้าถ้าเกิดจะทำอะไรก็ตามถ้าเกิดจะลงทุนอะไรก็ตามมันจะมีปัญหาละนะครับเพราะลายมือนี้ไม่มีโชคนะจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดลายมือนี้หนึ่งถ้าเกิดคนอื่นทำหนึ่งครั้งดวงนี้ต้องทำสองครั้งถึงสามครั้งที่จะสำเร็จถ้าเกิดคนดวงดีทำแค่ครั้งเดียวก็ผ่านนะครับแต่แบบนี้ก็ถ้าเกิดเป็นการสอบก็คือสอบตั้งสองรอบสามรอบถึงจะผ่าน นะเข้าใจนะครับแต่ยังไงก็ตามทีนี้ข้อดีของเขาคือมือนี้มือหนาครับนะครับมือหนามีความแข็งฉะนั้นเส้นลายมือขาดที่เขียนมาตั้งแต่ที่ผมบอกว่าตั้งแต่ที่แรกนะครับความไวเนี่ยหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะเอาให้เป็นไวรูปแบบของคำว่าไม่ย่อท้อจะดีกว่านะโอเคนะครับในส่วนเรื่องของจุดอายุเขาพอเจ็ดสี่เจ็ดสี่แปดห้าสิบขึ้นไปเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับมันก็ไม่มีเส้นอะไรมากมายหรอกก็คือไม่มีเส้นตัดขวางที่ที่น่าเกลียดนะครับนะเข้าใจนะครับแต่มันที่มันชีวิตมันลำบากเพราะเส้นวาสนาต่างหากที่มันไม่ทะลุนะนี่นะครับนะโอเคนะครับเอาโอเคนะครับทีนี้ไปดูอีกตำราหนึ่งควบคู่ครับฉะนั้นลายมือของเขาเนี่ยต้องบอกกันว่าในดวงนี้ถือว่าโดยรวมนะครับปีนี้นะครับถ้าเกิดผมใส่กรอบเข้าไปเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้นี่ นะใส่กรอบตัวนี้เข้าไปดวงเขาจะอยู่นี่นะครับอายุสี่เจ็ดแยกสี่แปดฉะนั้นปีนี้ตกปีดาวพุธเป็นกาลีครับดาวพุธเป็นกาลีบอกถึงเรื่องของการสัญญาการรับปากการคุณเคยไปเซ็นรับปากไปเซ็นสัญญากับใครไว้หรือเปล่าบางทีเกี่ยวข้องเอกสารต่างๆด้วยครับปีนี้นะครับถือว่าในดวงของเขาเกี่ยวข้องเอกสารต่างๆนานานะครับจะทำให้เขาเดือดร้อนด้วยซ้ำนะครับทีนี้ดวงเขาดันนะครับแทนที่จะมันจะผ่านครับบอกว่าทีนี้เขาถามว่าแล้วมันจะผ่านง่ายไหมนะซึ่งในดวงนี้บอกว่าถ้าเกิดถามว่าดาวพุธมันจะอยู่กับเขาถึงเดือนนั่นนะครับหรือเดือนเกิดเขาคือพฤษภาปีหน้านะครับฉะนั้นถ้าเกิดมีภาระหนี้สินเครียดเรื่องของหนี้สินอยู่นะครับก็จะมีปัญหา นะครับตกเป็นศัตรูด้วยนะครับสองต่อมาเกี่ยวข้องกับการที่เขาเคยไปเซ็นเอกสารหรือรับปากไว้ให้ใครก่อนมีใบมาถึงบ้านเอาปีนี้ก็จะทำให้เขาเครียดได้เช่นกันนั่นเองนะครับนี่คือปีนี้นะนะครับส่วนปีหน้าถือว่าโดยรวมนะครับก็เข้าหมวดดีนะครับปีหน้าก็ถือว่าถ้าเกิดมีเรื่องมีราวนะครับก็จะเข้าหมวดดีเข้าไปนะโอเคนะครับฉะนั้นในดวงนี้ถือว่าโดยรวมนะครับดวงนี้สิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของตัวที่มันเป็นสีในดวงนะครับก็คือคู่ครองนั่นเองนะครับได้ความรักนะครับก็ฟังฟังกันบ้างเท่านั้นแหละนะครับสิ่งที่จะแนะนำนะ โอเคนะครับลายมือนี้ถือว่าโดยรวมนะครับกลับไปที่คำถามนะครับฉะนั้นสำคัญลายมือของเขานะครับออขอรบกวนสอบถามอาจารย์นะครับเรื่องดวงชีวิตของผมอีกทีหนึ่งครับช่วงนี้ชีวิตผมแย่มากนะครับต้องบอกนะครับว่าปีนี้ตกปีที่ดาวพุธเสียนั่นเองนะครับเออต้องบอกเสียถามว่าแล้วมีชีวิตที่จะดีขึ้นนะครับบ้างหรือเปล่านะครับทีนี้ต้องบอกก่อนว่าดีแบบชนิดที่จากจนๆแล้วกลับไปรวยเลยเนี่ยนะครับนะดวงนี้ลำพังลายมือของเขาเอง ต้องใช้คำว่ายากนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าผมจะหาความสุขกับชีวิตแบบลงตัวได้ไหมอาจารย์แบบมีอยู่มีใช้ไม่เดือดร้อนอะไรมากมายนะมีนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับมีแต่ดวงนี้สิ่งสำคัญที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเส้นใจขาดแบบนี้นะครับแล้วลายมือกึ่งขาดแบบนี้นะครับเขาบอกว่าคนลายมือกึ่งขาดหรือขาดไม่แท้เนี่ยมีความเป็นนักเลงในเรื่องของความคิดนะครับรักเพื่อนฝูงนะครับมีปัญหากับคู่ฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่านะครับถ้าเกิดมีคู่ครองในดวงคุณนะต่างหากที่มีคู่จะเข้ามาเสริมเสริมในที่นี้ไม่ใช่ว่าเสริมแบบกรณีมาสร้างให้เรารวยนะครับแต่จะเป็นคู่คิดที่เราควรที่จะต้องเอ่อรับฟังบ้างเท่านั้นเองนะครับนะนี่คือคำถามนะแล้วทีนี้ไอ้ที่มันยากเนี่ยนะครับถามว่าปีนี้นะครับถือว่ายากไหมนะครับยากเพราะปีนี้ตกปีอริปีเจริญแบ่งที่เสียนะครับเออแต่ว่าเมื่อมันจะมันจะพลิกขึ้นเนี่ยนะครับมองว่าปีหน้านะครับปีหน้าเนี่ยผมมองว่าโดยรวมนะมันลงเรื่องของการงานด้วยครับปีหน้าจะมีเรื่องของการงานคนที่ตกงานก็จะได้ทำงานเป็นแบบครับแต่ถ้าเกิดถามว่า เอาแบบเอาใจหน่อยนะครับก็คือในส่วนที่บอกว่าเครียดมากๆเลยนะครับในดวงนี้บอกว่าพอหลังปีใหม่ไปแล้วในดวงนี้ถึงจะขยับตัวนะผมใช้แบบนี้ดีกว่านะครับนะแต่ถามว่าโดยรวมปีนี้มันตกปีที่ดาวพุธเสียถือว่าในเรื่องของความเครียดเอกสารต่างๆการรับปากต่างๆไม่ว่าภาระหนี้สินนะครับจะมีคนทวงถามนะครับแต่ถามว่าเอาตัวรอดได้ไหมตอบว่าเอาตัวรอดได้ครับนะโอเคนะครับให้กำลังใจนะครับฉะนั้นสำคัญนะครับความดีนะครับอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับเหมือนตั้งชื่อนะ <laughs> ในสิ้นหวังอย่าเพิ่งสิ้นหวังครับในดวงนี้นะครับทำดีไม่ได้ดีก็ต้องทำต่อไปเพราะในดวงนี้บอกว่ากรรมเก่าที่เราทำมานะครับถือว่าถ้าเกิดกรรมเก่าเราทำมาประมาณสักร้อยข้อนะครับตอนนี้นะแต่ดวงกรรมใหม่ที่เราไปทำเราทำดีแค่ยังไม่ถึงร้อยเนี่ยนะครับนะเราต้องเบิกเบิกกรรมเก่ามาใช้ก่อนนะครับก็คือสิ่งที่เราลำบากถึงเจอแบบนี้แหละนะครับสู้ๆครับไม่ ลายมือผมก็ไม่ต่างจากนี้หรอกนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมก็มีเพื่อนแล้วล่ะนะครับคนนึง <laughs> ไม่ต้องห่วงครับถือว่าโดยรวมแต่ว่าคนลายมือขาดเขาเลยบอกว่าคนลายมือขาดตายโหงนะครับนั่นแหละที่เขาบอกคนตายมือขาดตายโหงนะครับจริงๆมันไม่ตายโหงหรอกครับแต่มันตายแบบนี้ <laughs> นี่แหละคือมันตายแบบนี้เองนะครับเวลามันไปเจอกรรมเก่าเล่นงานมันจะหนักหน่อยแต่ถามว่าเรามี เส้นธรรมะอยู่ในตัวนะย้ำนะครับเรามีเรื่องของธรรมะเรื่องของคุณธรรมอยู่ในตัวก็ให้กำลังใจนะครับผมก็จะให้เป็นแนวทางประมาณนี้ครับก็คงไม่ได้ทำคลิปอะไรให้ยาวนี่ถือว่ายาวแล้วนะครับเพราะว่าผมทำปกติผมจะไม่ได้ทำยาวขนาดนี้จะเป็นคลิปฟรีนะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับรอติดตามไปขอบคุณมากนะครับสำหรับการอยู่ในกลุ่มนะขอบคุณครับ